และขยายงานพระเครื่อง สำคัญนี้ไปมากๆเลยนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขออนุญาตกลับไปให้ชมด้านหน้าเหรียญขององค์บุรพาจารย์ ก่อนนะครับ เป็นเหรียญที่คลาสสิกและเป็นมงคลมากๆด้วยบารมี องค์บุรพาจารย์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผมขอขยาย บุญญาบารมีขององค์หลวงปู่ให้ชมหลวงพ่อให้ชมนะครับที่ด้านหน้าเทคไลน์นี้นะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆนะครับจะเห็นเนื้อทองแดงสวยชัดเข้มขลังมากๆด้วยบารมีองค์บุรพาจารย์หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับพระเทพวิทยาคมเจระ เดี๋ยวผมจะทยอยทำเทครีวิวอีกครั้งสำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมทีหลังนะครับขอบคุณมากๆและฝากให้ช่วยแชร์ต่อโอ้โห เอฟ ซี เข้ามารับชมเยอะเลย ขอบคุณมากๆในเทคไลน์นี้ทำไมผมต้องรีวิวซ้ำสองครั้งเพราะว่าเพื่อความชัดเจนและเข้มขลังเมื่อกี้ผมรีวิวไปนะครับ ในช่วงค่ำนะครับแสงสว่างก็ยังไม่เพียงพอเท่าไหร่นะก็เลยต้องรีวิวเพิ่มเติมเพื่อให้ เอฟ ซี ได้รู้จักรายละเอียดนะครับเหรียญนี้เนื้อทองแดงนี่สวยชัดเลยนะครับสวยชัดมากๆครับยิ่งขยายยิ่งเห็นบารมีนะครับเหรียญที่คมชัดเราขยายดูแค่นี้ก็รู้แล้ว แล้วว่าชัดเจนมากๆนะครับ เห็นเส้นโลหะอย่างชัดเจนนะครับคมชัดในรายละเอียดมากๆให้ เอฟ ซี ชมเองนะครับผมคงไม่ต้องอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับแค่ เอฟ ซี เห็นแค่นี้ ก็รู้แล้วว่าเข้มขลังคมชัดด้วยบารมีองค์บุรพาจารย์ มากขนาดไหนครับ ขอบคุณการเข้ามารับชมในไลฟ์นี้โอ้ เอฟ ซี เข้ามารับชมเยอะเลยนะครับ เอฟ ซี ผมทั้ง หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าท่านในเทคไลฟ์นี้นะครับ เข้ามารับชมเยอะมากๆขอบคุณมากๆนะครับขอให้ สิ่งดีๆจงบังเกิดกับ เอฟ ซี ผมทุกท่านในเทคไลฟ์นี้นะครับ